ทุกท่าน พึงอธิษฐาน ถึงบุญกุศล ที่เราได้เคยสั่งสมอบรมมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีทานกุศลการเสียสละการบริจาคเป็นต้น เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่น ศีลกุศล สำรวมระวังกายวาจาให้สงบให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ ภาวนากุศลอบรมจิตให้ตั้งมั่น ผ่องใสอ่อนควรแก่งาน ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์ ที่เราเคยปฏิบัติ สั่งสมอบรมมานั้น ที่เจริญแก่กล้า เป็นบารมี เป็นคุณความดีอย่างยิ่งยวดสิบประการ เพียงไร นี่เราอธิษฐานถึงนะ กำหนดอธิษฐานถึงตรงศูนย์กลางดวงศูนย์กลางกาย จดจ่ออยู่ตรงนั้นนะ คือทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีและอุเบกขาบารมี บรรดาที่เราได้เคยประกอบบำเพ็ญมา แต่อดีตชาติร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ตาม จนถึงภพชาติปัจจุบันนี้ทั้งที่ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น รวมทั้งคุณบิดามารดาพระอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ คุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสิ้น ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ต้นๆที่มีบารมีแก่ๆมาจนถึงปัจจุบันคือพระพุทธโคดมของเรา และแม้ที่จะมีต่อไปในอนาคต ขออาราธนาจงมาบังเกิด ในกายทวารมโนทวารจักขุทวารชิวหาทวารฆานทวารโสตทวาร และมารวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ในธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ของเรา ทุกกายสุดกายหยาบกายละเอียด ประคับประคองใจให้สงบให้หยุดให้นิ่ง ให้สิ้นกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ผ่องใส อ่อน คือพร้อมหรือควรแก่งาน เจริญวิปัสสนาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง ให้ได้เข้าถึงรู้เห็นและเป็นธรรมกาย ธรรมเป็นที่ประชุม หรือที่รวมคุณธรรมของพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าถึงพระอรหันต์ สาวกและสูงสุดคือพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วแต่วาสนาบารมีของใคร ขอกุศลผลบุญ บารมี คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาพระอุปัชฌาย์ครูอาจารย์นะ ขอจงมารวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ในธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้คือใจของเราทุกกายสุดกายหยาบกายละเอียด ประคับประคองใจ ให้สงบให้หยุดให้นิ่ง และให้เจริญก้าวหน้า ด้วย ศีลสมาธิปัญญาให้ถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาคือศีลอันยิ่ง จิตอันยิ่งและปัญญาอันยิ่ง มีรายละเอียดอยู่ในอริมักมีองค์แปด เป็นทางให้ถึงมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวรตลอดไป ตั้งจิตอธิษฐานแล้วตั้งใจให้มั่น ตั้งกายตรง